โลกที่เราอยู่อาจไม่ได้ถูกไขความลับหมดทุกอย่าง เพราะท่ามกลางภูเขา แม่น้ำ และทะเล ยังมีสถานที่บางแห่งที่เหมือนถูกปิดตายด้วยปริศนา ที่ว่ากันว่า แม้นักวิทยาศาสตร์จะพยายามไขปริศนาหาคำมาอธิบาย คำตอบสุดท้ายยังคงเป็นความเงียบงันจากธรรมชาติ ว่าแต่จะมีสถานที่ลึกลับไหนบนโลกบ้าง กด subscribe กดไลค์แล้วมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ปล่องปริศนาแห่งปาต้อมสกี กลางป่าลึกไซบีเรียที่ห่างไกลผู้คนจนแทบไม่มีใครกล้าเข้าไป มีเนินดินรูปร่างประหลาดตั้งตระหง่านอยู่ เงียบงันเหมือนซ่อนความลับมาหลายพันปี มันไม่ใช่ภูเขาไฟ ไม่ใช่เนินหินธรรมดา แต่มันคือหลุมมหึมาที่ถูกดันขึ้นเป็นกรวยสูงคล้ายปล่องภูเขาไฟ แต่กลับไม่มีร่องรอยของการระเบิดแม้แต่น้อย นี่คือปล่องปริศนาแห่งปาต้อมสกี เรื่องราวเริ่มเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนที่นักธรณีวิทยาชาวโซเวียตได้ออกสำรวจพื้นที่ป่า และเจอเนินมหึมาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร สูงกว่า สี่สิบ เมตร รูปร่างเป็นกรวยกลวงคล้ายปล่องภูเขาไฟ แต่ไม่มีลาวา ไม่มีหินที่เคยหลอมละลาย มีเพียงเศษหินปูนและหินแตกกระจัดกระจายรอบๆ มันดูเหมือนบางสิ่งกระแทกขึ้นจากใต้ดินมากกว่าจะพุ่งลงมาจากฟ้าแต่ความลึกลับก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น เพราะเมื่อเวลาผ่านไปกว่า เจ็ดสิบ ปี ก็ยังไม่มีคำตอบตายตัว บางทฤษฎีบอกว่าเป็นการชนของอุกกาบาต บางทฤษฎีบอกว่าเป็นการระเบิดก๊าซใต้ดินที่ดันดินขึ้นมา แต่สิ่งที่ทำให้คนขนลุกคือ ในช่วงเวลาที่ค้นพบ หลายคนที่พยายามศึกษาใกล้ๆ เกิดอาการป่วยลึกลับ บางรายถึงขั้นเสียชีวิต จนกลายเป็นเรื่องเล่าขนหัวลุกว่า มันอาจจะเป็นพื้นที่ต้องห้ามของบางสิ่งบางอย่างก็ได้ สอง เขตเงียบสงัด ถ้าโลกทั้งใบยังมีพื้นที่ที่แม้แต่เสียงก็เดินทางเข้าไปไม่ได้ คุณจะกล้าเข้าไปยืนตรงนั้นไหม ที่นี่คือ Zone of Silence เขตเงียบสงัดกลางทะเลทรายชิวาวา ประเทศเม็กซิโก ความประหลาดใจของที่นี่เริ่มจากการค้นพบโดยบังเอิญ นักวิทยาศาสตร์เคยปล่อยจรวดทดสอบ แต่ปรากฏว่ามันเบี่ยงทิศแล้วไปตกในเขตนี้พอดี พอเข้ามาสำรวจกลับเจอปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เหมือนจะไม่ให้ใครออกจากที่นี่ได้ง่ายๆ สัญญาณวิทยุหาย โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดรวนหมด นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเถียงกันไม่เลิกว่ามันเกิดจากอะไร บางทฤษฎีบอกว่าเป็นเพราะชั้นแร่แม่เหล็กใต้พื้นดิน บางคนบอกว่ามันคือจุดที่สนามแม่เหล็กโลกบิดเบี้ยว หรือไม่ก็เพราะมีอุกกาบาตตกบ่อย จนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาแบบพิเศษ นอกจากเรื่องเทคนิคแล้ว ยังมีเรื่องเล่าลึกลับอีกเพียบ ทั้งการพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาด แสงประหลาดกลางท้องฟ้า ไปจนถึงข่าวลือเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ทำให้หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นพื้นที่พลังงานลึกลับ หรือแม้กระทั่งประตูสู่โลกอื่น สาม น้ำตก Devil's Kettle หลายสิบปีมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์พยายามไขปริศนาน้ำตกแปลกประหลาดในมินนิโซตา พวกเขาเทสีย้อมลงไป โยนลูกปิงปองนับร้อยลูก แต่ไม่เคยมีอะไรกลับมาให้เห็นแม้แต่น้อย และนี่คือน้ำตก Devil's Kettle ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทะเลสาบซูพีเรีย โดยความแปลกและลึกลับของน้ำตกนี้คือ ก้อนหินขนาดใหญ่ได้แบ่งแยกน้ำตกออกเป็นสองสายด้วยกัน โดยน้ำตกสายหนึ่งนั้นจะไหลลงไปในทะเลสาบดังเดิม แต่น่าแปลกที่น้ำตกอีกสายหนึ่งนั้นจะไหลหายเข้าไปในหลุมลึกลับตลอดกาลไม่มีใครเคยตามหาน้ำที่หายไปได้สำเร็จจริงๆ ตลอดหลายสิบปี นักวิทยาศาสตร์พยายามทดลองหลายแบบ ทั้งโยนสี โยนลูกปิงปอง โยน จี พี เอส tracker ลงไป แต่ไม่เคยมีอะไรโผล่มาในแม่น้ำด้านล่างเลย ทุกวันนี้ถึงแม้นักวิทยาศาสตร์บางส่วน เริ่มมีคำอธิบายที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ว่าปริมาณน้ำที่หายไปจริงๆแล้ว อาจกลับมารวมกับแม่น้ำสายหลักใต้พื้นดิน แต่ความรู้สึกขนลุกและตื่นเต้นเมื่อมองดูสายน้ำนี้ไหลก็ยังคงอยู่ สี่ ป่าเต้นรำ คุณเคยเห็นต้นไม้ที่เหมือนกำลังเต้นรำกันไหม ไม่ใช่เต้นเพราะลมพัด แต่เป็นเพราะลำต้นมันบิดเกลียว โค้งงอ บางต้นก้มเหมือนโค้งคำนับ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงที่รัสเซีย ในสถานที่ที่คนเรียกว่า The Dancing Forest หรือป่าเต้นรำ ที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรคาลินินกราด บนเกาะคูรอน พื้นที่ป่าไม้ที่มีต้นสนปลูกขึ้นตั้งแต่สมัยทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยปกติแล้วต้นสนควรจะตรงสูงสวย แต่ที่นี่กลับโตออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ลำต้นบิดเป็นเกลียว บางต้นโค้งงอวนเป็นห่วง บางต้นบิดซ้ายขวาราวกับเล่นโยคะ ทั้งที่ดินน้ำและอากาศดูไม่ต่างจากบริเวณรอบๆเลย นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำอธิบาย มีสมมุติฐานว่าพื้นดินที่ไม่เสถียร บางคนบอกว่าเกิดจากแรงลมที่พัดแรงผิดปกติ บางส่วนบอกว่าเป็นเพราะลักษณะของดินและการเคลื่อนตัวของทราย บางงานวิจัยบอกว่ามีแมลงชนิดหนึ่งไปทำลายยอดอ่อน ทำให้ต้นไม้ต้องบิดเบี้ยวเพื่อปรับการเจริญเติบโต แต่ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นแบบไหน ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่พิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ภูเขาช็อกโกแลต ถ้าโลกนี้มีดินแดนขนมหวานจริง ๆ ที่แห่งนั้นคงจะเป็นภูเขาช็อกโกแลต ที่ตั้งอยู่บนเกาะโบโฮ ประเทศฟิลิปปินส์ มันเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ที่ทั้งสวยงามและเต็มไปด้วยปริศนา จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกไปแล้ว ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเนินเขากว่า พันเจ็ดร้อย ลูก ที่กระจายตัวเรียงรายสุดลูกหูลูกตา โดยทุกลูกมีรูปร่างเกือบสมมาตร คล้ายกรวยหรือครึ่งวงกลม ขนาดใกล้เคียงกันราวกับมีใครมาปั้นด้วยมือยักษ์ สีเขียวสดชื่นในฤดูฝน และเมื่อถึงฤดูแล้ง หญ้าที่ปกคลุมบนยอดจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล พร้อมกันทั้งหมด ทำให้ทิวทัศน์ดูเหมือนช็อกโกแลตคัพเค้กยักษ์เรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ สิ่งที่ทำให้เนินเขาเหล่านี้ลึกลับก็คือ วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบที่ชัดเจนได้ว่ามันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร บางเชื่อว่าเป็นซากปะการังโบราณที่ถูกยกตัวขึ้นจากทะเลในยุคดึกดำบรรพ์แล้วถูกน้ำฝนกัดเซาะจนเป็นรูปทรงกรวย บางทฤษฎีบอกว่าเกิดจากภูเขาไฟที่ดับสนิท และถูกธรรมชาติเกลารูปร่างแบบที่เห็นในปัจจุบัน หก หินอันนัสลา กลางทะเลทรายมีหินยักษ์ก้อนหนึ่งที่เหมือนถูกใครสักคน เอาเครื่องปัดเลเซอร์มาผ่าครึ่งแบบเป๊ะๆ นี่คือหินอันนัสลาที่ตั้งอยู่ในเขตโอเอซิสไทมาของซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเคยเป็นเส้นทางคาราวานเก่าแก่ในอดีต ลักษณะของมันคือหินทรายขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่บนฐานหินเล็กๆ เหมือนถูกยกขึ้นโชว์ แล้วถูกผ่าครึ่งอย่างสมบูรณ์แบบ จุดที่น่าขนลุกคือ รอยแยกตรงกลางมัน ตรงเป๊ะ เรียบเนียมและสมมาตร จนเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นแค่การแตกหักตามธรรมชาติ แถมทั้งสองก้อนยังตั้งอยู่บนฐานหินเล็กๆ ราวกับมีใครจงใจวางให้สมดุลอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ก็ชวนให้สงสัยว่านี่ฝีมือมนุษย์โบราณ หรือฝีมือธรรมชาติจริง ๆ กันแน่ นักธรณีวิทยาบางกลุ่มเสนอว่า รอยผ่าอาจเกิดจากรอยแตกของหิน หรือการขยายตัวและหดตัวของหินทราย ที่โดนลมและอุณหภูมิทะเลทรายกัดเซาะมานานนับพันปี บวกกับแรงน้ำใต้ดินที่ดันขึ้นมา แต่คำอธิบายก็ยังไม่สามารถตอบความสมบูรณ์แบบของรอยผ่านี้ได้หมดเลย เจ็ด ดวงตาแห่งซาฮารา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งยานอวกาศโคจรอยู่เหนือทะเลทรายซาฮาราอันกว้างใหญ่ สายตากวาดผ่านผืนทรายสีทองสุดลูกหูลูกตา จนกระทั่งคุณสะดุดกับบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้น วงกลมมหึมาซ้อนกันหลายชั้น เหมือนดวงตายักษ์ที่จ้องขึ้นมาจากผืนทราย มันใหญ่จนกินพื้นที่กว่า สี่สิบ กิโลเมตร และนี่แหละคือดวงตาแห่งซาฮารา ที่ใครเห็นครั้งแรกก็มักถามตัวเองว่า นี่คือผลงานธรรมชาติ หรือสัญลักษณ์ลึกลับที่ถูกใครสักคนวางเอาไว้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่ามันอาจเป็นหลุมอุกกาบาตยักษ์ แต่ต่อมาก็ไม่พบหลักฐานที่สอดคล้อง จึงเปลี่ยนสมมุติฐานว่ามันเกิดจากการยกตัวและการกัดเซาะของหินชั้นภูมิ ที่เกิดขึ้นหลายร้อยล้านปี จนกลายเป็นลวดลายวงแหวนซ้อนกัน เหมือนเปลือกหอยยักษ์ แต่ถึงจะมีคำอธิบายทางธรณีวิทยา ปริศนาหลายอย่างก็ยังคงอยู่ เช่น ทำไมวงแหวนถึงกลมและสมมาตรขนาดนี้ ด้วยช่องว่างทางจินตนาการนี้ หลายคนจึงเชื่อมโยงมันเข้ากับเรื่องราวของแอตแลนติสนครในตำนาน ที่เพลโตเคยเล่าไว้ ว่ามีลักษณะเป็นเมืองวงแหวนซ้อนกันกลางทะเล ซึ่งพอเทียบกับดวงตาซาฮาราแล้ว ก็มีคนบอกว่ามันคล้ายกันอย่างน่าขนลุก แปด วงกลมนางฟ้า กลางทะเลทรายนามิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในทะเลทรายเก่าแก่ที่สุดในโลก คุณจะพบกับภูมิประเทศประหลาด พื้นที่กว้างใหญ่เต็มไปด้วยวงกลมโล่งๆ บนพื้นดิน เส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ สอง เมตร ไปจนถึง สิบห้า เมตร วงกลมเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆทั่วทั้งทุ่งหญ้า เรียงรายเหมือนลวดลายที่มีใครบางคนตั้งใจวาดไว้บนพื้นโลก โดยผู้คนเรียกมันว่า วงกลมนางฟ้า ความลึกลับคือทำไมมันถึงเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ และทำไมถึงเกิดขึ้นนับพันนับหมื่นวงกระจายไปทั่วทะเลทราย มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมายาวนาน บางทฤษฎีบอกว่ามันเกิดจากปลวกที่อยู่ใต้ดิน คอยกัดกินรากพืชตรงกลางทำให้หญ้าไม่โต แล้วดินรอบๆที่ยังชื้นอยู่ก็เลยกลายเป็นที่อยู่ของหญ้าอีกชั้นหนึ่ง บางทฤษฎีบอกว่าเกิดจากการแข่งขันของพืชเองที่แย่งน้ำในทะเลทรายแห้งแล้ง จนเกิดการกระจายตัวแบบเป็นแพทเทิร์น แต่ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนก็ยังมีช่องโหว่ให้สงสัยเสมอ เป็นไงคะ แม้เราจะเดินทางไปหลายแห่ง แต่ปริศนาของโลกก็ยังคงซ่อนอยู่อีกมากมาย สถานที่ลึกลับเหล่านี้บอกกับเราว่า บางคำถามอาจไม่มีวันได้คำตอบ และบางความจริงอาจถูกปิดผนึกไว้ตลอดกาล ว่าแต่หากคุณชอบการเดินทางสู่ความไม่รู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า สวัสดีค่ะ